เฮ้ยตอนนี้นะคะกำลังตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าจิ๋วเนี่ยได้มีโอกาสลองใช้มือถือนะคะของ Wiko รุ่น HighwaySigns นะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ด้วยความที่แบบหน้าตาโฉบเฉี่ยวของเขานะ ตอนนี้มันเป็นที่กำลังนิยมมากเลยในประเทศฝรั่งเศสหรือว่าในแถบยุโรปนะคะ เขาฮิตกันใช้รุ่นนี้มากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝรั่งเขาอะไรเงี้ยก็มีการใช้พวกแอป สามร้อยหกสิบ องศาอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะสำหรับสาวๆในประเทศไทยจิ๋วว่ายังไงก็ต้องชอบอะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะ มันสามารถปรับระดับความเรียวของหน้าได้ ปรับผิวเนียนได้ ปรับดวงตาให้กลมโตขึ้นได้ แล้วยิ่งสำหรับใครที่ชอบใช้กล้องฟรุ้งฟริ้งอยู่แล้วนะคะ โอ้ยกล้องฟรุ้งฟริ้งไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยใช้มือถือเครื่องหนึ่งก็ไม่ต้องพกสองเครื่องเหมือนแบบเอ้ยเราต้องถือทั้งมือถือธรรมดาของเราถือทั้งกล้องฟรุ้งฟริ้งโอ้ยมันหนักบางทีเราก็แบบลืมชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นมือถือรุ่นนี้นะคะ มันก็สามารถจะตกแต่งภาพอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ ก่อนถ่ายเราจะตั้งไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาถ่ายเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาสามารถปรับได้อีกเออ มันก็เหมาะสำหรับสาวๆคนที่ชอบใช้แอปใช้อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็คือถ่ายปุ๊บสามารถอัปโหลดได้ทันทีเลย แล้วเวลาที่ใช้นะคะ เครื่องนี้ลื่นไหลไม่กระตุกเลยจริงๆนะ เพราะว่าเขามีหน่วยประมวลผลของ Octa Core มันสุดยอดอะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปจิ๋วว่ามันก็ work เลยนะสำหรับรูปที่จิ๋วถ่ายเดี๋ยวจิ๋วเปิดให้ดูดีกว่า อ่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ปรับระดับความหน้าเรียวแค่ระดับหนึ่ง เออ เห็นไหมมันก็ดูธรรมชาติมันก็ดูแบบเอ้ยน่าสนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยความที่มันเป็นมือถือสำหรับการถ่ายรูปโดยเฉพาะก็โอเคนะ ชอบอะสุดยอดอะเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจิ๋วขอตัวไปถ่ายรูปก่อน ไม่คุยแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ